กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่สำหรับวันนี้กันหน่อย วันนี้เนี่ยผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กับ สี่สิบสอง คน และเราก็มีผลตรวจแบบ เอ ที เค ด้วย หนึ่งหมื่นสามพัน กับ แปดร้อย คนท่านผู้ชมนะฮะ เมื่อเอา สอง ระบบนี้มารวมกัน ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยรวมกันปุ๊บเนี่ยผู้ติดเชื้อสุทธิจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ต้นๆสำหรับวันนี้ก็คิดเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อเนี่ย สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนะฮะมีผู้ป่วยแล้วก็ต้องมีผู้หายป่วยกักตัวครบตามมาตรการกลับบ้านเรียบร้อยแล้ววันนี้ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กับ ยี่สิบห้า คน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังมีผู้ที่กักตัวตามมาตรการรักษาตัวตามโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลทั่วไปหรือจะไปกักตัวที่ศูนย์พักคอย Community Isolation Hospital หรือการทำ เอช ไอ ก็คือ Home Isolation เนี่ยแหละ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กับ สามสิบหก คนท่านผู้ชมนะฮะสำหรับวันนี้นะและตรงนี้ท่านผู้ชมมีตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนเนี่ยที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบและอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนเป็นผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็ยังสำคัญอยู่นะครับณวันนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ยังระบาดสูงต่อเนื่องอยู่นะท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงผมขออวยพรนะขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านเนี่ยหายป่วยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้เจ็ดสิบท่านครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆกับทุกการสูญเสียทุกๆการจากไปขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคนอยู่ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปนะเป็นกำลังใจให้ด้วยสู้ๆครับวัคซีนท่านผู้ชมเมื่อวานจากวันนี้เนี่ยเมื่อวานถึงวันนี้เนี่ยนะก็สามารถดำเนินการไปได้ประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย โดสก็รวมเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามอะไรประมาณนี้อัตราการฉีดที่มันเพิ่มขึ้นย้ำอีกรอบนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย โดสท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนจะไปดื่มกินจะไปทานข้าวจะไปช้อปปิ้งจะไปคุยกับเพื่อนคุยธุระปะปังเรื่องงานอะไรแมสต้องใส่สองชั้นมือต้องล้างบ่อยๆการเว้นระยะห่างก็สำคัญการหลีกเลี่ยงสถานที่อากาศปิดคนแออัดก็สำคัญนะฮะไม่ได้เป็นหมอฮะแต่ก็เป็นห่วงตลอดขอบคุณครับ